วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิจิตรนะครับจัดระเบียบจราจร นะครับโดยเฉพาะเรื่องการจอดรถไม่ให้ล้ำเส้นไม่ให้ปาดเนี่ยนะครับ เริ่มแล้วนะครับพิจิตรเอาจริงแล้วนะครับ และโดยเฉพาะพวกที่มาจอดแล้วก็เลี้ยวซ้ายแกล้งเลี้ยวซ้ายไม่ยอมจอดติดไฟแดงเนี่ยครับตำรวจก็จะมาดักซุ่ม นโยบายห้าจอมของสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรซึ่งขานรับมาจากนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เพื่อจอมปาดเนี่ยนะครับจอมล้ำ จอมขวาง จอมย้อนสอนจอมปลอมเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้จับหรือปรับนะครับจะเป็นช่วงการให้คำแนะนำมากกว่า อย่างรถคันนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่าล้อหน้าเนี่ยครับเกินเส้นขาวมาแล้วเห็นไหมครับ ก็อย่างนี้ก็เขาเรียกว่าจอมล้ำโดนแล้วครับตำรวจถ่ายรูปแล้ว นี่ โดนเรียกแล้วครับ
ได้ไม่ได้พวกไอ้เลยไปแล้ว
จอดจอดอย่างนี้นะครับถึงจะถูกต้องนะครับก็คือจอดให้ไม่เกินเส้น นะครับ ครับจอดอย่างนี้ผิดนะครับ เพราะว่าล้ำเส้น นะครับก็ต้องตำรวจก็ ช่วงนี้เป็นช่วงว่ากล่าวตักเตือนให้ความรู้นะครับก็เลยยังอนุโลมไม่เขียนใบสั่ง เนี่ยนะครับจอดรถอย่างรถสีขาวอย่างนี้นะครับเสียตังค์แล้วครับ เสียตังค์แล้ว เขาเรียกว่าจอมล้ำล้ำเส้นนะครับ เนี่ยนะครับจอดอย่างสีขาวเนี่ยไหมครับเนี่ยอย่างนี้จอมล้ำครับ
นะจอดทางข้ามเลยทางม้าลาย
โควิด เออดูว่าเนี่ยอยู่บ้านสับปะ